ช่องเพชรย้อมสิบสองปี วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีแม่ชีกันนะครับ
ลงแล้ว
อัดแล้วนะ ตอนนี้เราเริ่มอัดแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะเล่นเลยนะครับ ให้เพชรย้อมเป็นคนเล่นนะครับ ผมจะไม่เล่นเองนะครับ เพชรย้อมเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกโหมดให้เพชรย้อมนะมึงเริ่มกดเริ่มไปนี่ครับ ผมจะเริ่มโหมดให้เพชรย้อมนะครับ มาหนึ่งครับ ต่ำ นี่เกี่ยวกับหลอน เล่นเล่นเลยครับ เพชรย้อมเปิดเสียงดังๆเลยครับเพชรย้อมเพชรย้อมไม่ต้องกลัวครับ กดข้ามไปเลยนะ
ก็มาเล่นเลยนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ
อันที่หนึ่งเพชรย้อม
จะโดนไหมมาดูกัน
นะเพชรย้อมเพชรย้อมรู้สึกไงกับเกมนี้ครับ
มันไม่ถือโทรศัพท์
ดูสมุนไปก่อน แล้วก็จะเอานี้ไปให้ดู
ฮะ อะไร
ถ้าทำของตกแม่ชีจะมานะครับ แม่งก็จะฟาดเรา
ย่อตรงไหนอะ
ปิดปิด รีบเดินลงลงเพชรย้อมรีบเดินลง
เสียงดังเกินเหรอ
เออไม่เหยียบแม่ชีมามึงหันหลังหันหลังไปดูหันหลังไปดูครับเพชรย้อม เห็นมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมเห็นมันไหม นี่เงามันไปไปดูเอาลองไปดูครับเพชรย้อม
เชี่ย
เก็บนี่เก็บไว้เก็บไว้ ไปนึงผมขอเล่นให้ครับเพชรย้อมถือเลย เดี๋ยวผมพาเดินหา อุ้ยผมทำรูปแม่ชีร่วง
เดี๋ยวดีเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอะ
โหนี่มันมีแม่ชีไหมวะ อุ้ย ไอ้เหี้ยมัน แม่ชีติดบั๊ก แม่ชีติดบั๊ก เราเพชรย้อมมึงเปิดแล้วแม่ชีกำลังติดบั๊กเร็ว
อืม แม่ชีจะออกมาได้ปะ เดินรู้สึกว่าเดินแล้วนะ อยู่ในห้องขี้ก่อนเร็วๆ อันนี้แอบอยู่ได้ปะ
เข้าไปแอบในนี้แหละ
แอบได้ไง
มันไม่เข้าไปไม่ได้แต่ในคอมมันเข้าไปได้นะ
ว่าเดี๋ยวก็ตายรอบสอง
ตายรอบสองที่ไหนเมื่อกี้เรายังไม่ตายเลยนะ
แอบในตู้ได้แอบในตู้ได้เข้าไปเข้าไป
เนี่ยข้อความมาแล้ว
เข้าได้ยังอันนี้เข้ายัง เราอยู่ในนี้ได้ปะ อยู่แล้วไง
ผมไม่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมเพชรย้อมเล่นต่อเลย
ไหน
เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับเพชรย้อม
ไปต่อนะ ผมก็จะไปเลย
เพชรย้อมกลัวไหมครับ เพชรย้อมกลัวไหมครับ เพชรย้อมเพชรย้อมลอยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมให้เพชรย้อมเป็นคนเล่นอยู่นะตอนนี้
รู้สึกว่า
เนี่ยตอนนี้ก็เพชรย้อม gaming EP สองใช่ไหมครับเพชรย้อม อี พี หนึ่งเราเล่นเกมหัดขับรถนะครับ
โต๊ะไม่เรียกให้กลับบ้าน ไปเล่นด้วยดิ
แป๊บนึงนะครับเราอัดคลิปอยู่นะครับ เราอัดคลิปอยู่เงียบๆหน่อยนะ อันนี้เดินไปใกล้ๆรูปหน่อยครับแล้วรูปมันจะร่วงครับ แม่ชีมาแน่มึงเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้ เราจะรอแม่ชีมานะครับ เพชรย้อมกลัวไหมครับ เพชรย้อมครับ เพชรย้อม นี่นะครับเพชรย้อมเพชรย้อมกำลังทำอะไรอยู่นะ แม่ชีเห็นมึงเหมือนเดิมนะอันนี้มันเป็นที่จุกนะครับ ที่ไว้จุกสำหรับคนที่เล่นเป็นนะแต่เราเล่นไม่เป็นเราอัดให้ดูเฉย ถามว่าทำไมเราไม่อัดเกมรถต่อขี้เกียจอัด
มึงเห็นพี่พลอยยัง
ว่า
พอเนี่ย
ว่าไหนนะ
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยรูปป้าร้านแรกอะ
ทำไม
มึงเห็นยัง
อ๋อ
ทำไม
เห็นแล้ว
มึงเห็นรูปเขายัง
ทำไม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่รีบกลับบ้านไปทำการบ้านใช่ไหมค่ะ
กลับเฉยๆ
อืมแป๊บนึง
กลับไปอาบน้ำ
อืม ทำไมแม่ชีไม่มาวะ
แม่ชีติดบั๊กอยู่ <laughs> แม่ชีติดบั๊กอยู่ที่เดิมมั้งเปิดประตูแล้ว ลงไปลงเดินลงไปข้างล่างมันจะเป็นห้องบูชายันเว้ย
เนี่ยแล้วมันจะมาเปล่าวะ
ห้องห้องแม่ชีเว้ยเนี่ย อุ้ยค้างค้างเลยพี่จอม
แหลกแหลกนะครับ
เนี่ยตอนนี้มันจะเปิดได้นะครับท่านผู้ชม
ถ้าเกิดแม่ชีมาก็ซอยขี้นะครับ เฮ้ยหน้าใครแดงๆ เกิดตึงตึงตึงมันจะมา
อุ้ย อ้าวนี่รูปแม่ชีนะครับ คืออะไรครับ
อุ้ย ไหนพี่พี่พี่ลองดิ
จะเล่นต่อไปเลยนะ เพื่อ
ตึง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 
มันจะเฮ้ยรู้สึกว่าอะไรนะ เฮ้ยหลบได้หลบได้ หลบได้
ใต้เตียงแม่ชี มันหลบไม่ได้แม่ชีมันก็เห็นเรา
แม่ชีชอบเข้ามาปะ
ไม่ชี มึงลองไปดูห้องตัวเองดิแม่ชียังอยู่ไหม นี่พี่มึงลองดูนี่ดูนะ เนี่ยเราสามารถขังแม่ชีไว้ในนี้ได้ เออ
เฮ้ยฝนตกปะ
เสียงคนเดิน เฮ้ย นี่ นี่
ทำให้แม่ชี
เฮ้ยนี่ ทางออกแล้ว แล้วนะพี่น้อง นี่นี่นี่ผมเห็นทางออกแล้วนี่เดินเดินตรงไปห้องนี้ครับ ตรงไปตรงไปแล้วนี่ตรงแล้วก็เปิดเปิดประตูนี้ เปิดเดินเข้าไปใกล้ๆเปิดประตู เนี่ยประตูนี้คือประตูทางออกนะครับท่านผู้ชม เออลองกดดู มันไม่มีสักที
แม่ชีมาแม่ชีมา แม่ชีมาครับท่านผู้ชม
ไม่ชี ไม่ชีผมว่าแม่ชีติดบั๊กอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ
นี่ใช่ปะ ใช่ปะที่เราอยู่
เออเออเข้าไปมึงจะไปเห็นแม่ชี
เฮ้ย
ตกแล้ว
เออ
กำลังคานออกเว้ย
แม่ชีมันติดบั๊กใช่ไหม
กำลังคานออก
ไม่ชีนะ
เออดูได้ออกแล้ว ติดบั๊กไง
ดมตูดแม่ชี
เฮ้ยแม่ชีเริ่มออกแล้วนะ
ตัดจบคลิปยังครับพี่จ๊อบ
ก็ จบกันด้วยรูตูดนะ
<laughs> รูตูดแม่ชีนะ
นะนะ
สำหรับคลิปนี้ จบแล้วครับผม
ไป ฝนก็ตกนะคะ ไปชมกันเลย
อ้าวนะครับผมกดปิดคลิปไม่ได้นะเดี๋ยวผมกดตรงนี้เลยนะ สวัสดีครับ